สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาคาเฟ่ชื่อว่าชื่นนะครับ พิกัดอยู่ที่สระบุรีนะครับ เพื่อนๆสามารถตามรอยได้เลยนะครับ วันนี้ก็เอาไอเดียการจัดสวนสไตล์อังกฤษมาฝากนะครับ ถ้าอยากจัดสวนสไตล์อังกฤษลองมาดูนะครับ ร้านนี้นะครับเขาทำสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันก่อนนะครับ ผมถ่ายเป็นวิดีโอมานะครับ ว้าว การแต่งร้านไม่ธรรมดา นี่แม่ผมนั่งอยู่ ร้านสวยไหมแม่ ดูครับ ทรงแบบว่าเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับ นี่เลยเห็นไหม อันนี้ข้างบนนะครับ นี่ ข้างบน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แต่ว่าเป็นสีออกดำๆหน่อยนะ สวยครับสวย ก็จะเป็นแบบ แต่งด้วยแบบสไตล์อังกฤษนะครับ น่าจะเป็นอังกฤษเนาะ เป็น ต้น ต้นไม้เหี่ยว เอ่อ ที่มันแบบแห้งๆอ่ะ มันไม่เหี่ยว ไม่แห้งนะ นะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ นี่ อันนี้ที่เราสั่งมากิน แล้วก็น้ำ น้ำสวยมาก นี่ครับ ร้านสวยไหมครับ
สวย เค้กก็อร่อย
อร่อยด้วยนะครับ ด้านบนนะฮะ เขาก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ผมชอบอันนี้ อันนี้ ชอบอันนี้ครับ เอาไปหาซื้อไปแต่งบ้านนะ แล้วก็ชอบโคมไฟนะครับ ไฟ ก็จะมีแบบมุมถ่ายรูป เยอะแยะนะครับ ไปดูด้านล่างกันนะครับ จะให้ดูด้านล่างก็จะแบบ นี่มุมจากข้างบนนะครับ อันนี้ด้านล่าง นี่เลยนะครับ มีโต๊ะแบบ โต๊ะยาวอ่ะ เหมือนในหนังอ่ะ เคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ ส่วน จุดสั่งคือตรงนี้ครับ สั่งสินค้าตรงนี้ แล้วก็รอรับตรงนี้ มันจะมีสัญญาณเรียกนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันอีกที นี่ครับ โต๊ะแบบ สวยทุกมุมครับ สวยทุกมุม ช่วงเที่ยงคนเยอะมาก โอเค หามุมถ่ายรูปกันสบายๆนะครับ แต่ว่า บางมุมอาจจะแสงอาจจะย้อนแสงนิดนึง นี่บันไดครับทางลง อย่างสวยอย่างสวย เป็นปราสาท นะคนมาเต็มเลย ไป คุณแม่พาไปดูสวนกันนะครับ อ่า พระพิฆเนศนะครับ อันนี้ให้ดูด้านในอีกที คนกำลังกินข้าวกัน
มีร่ม
เดี๋ยวเราไปสวนจ้ะ อุ๊ย มีร่มด้วย มีร่มด้วยฮะ แต่ร่มใสนะฮะ <chuckles> ช่วยอะไร อ๋อ ทำมาถ่ายรูป นี่มาถ่ายรูป ร่มอันนี้ <chuckles> ดูร่มผมนี่ <chuckles>
เรียนนั้นใหม่ที่ไหน
ไม่เอา สวยดี อันนี้สวนด้านนอกนะครับ แล้วผมหยิบใสมาโคตรโหด ขอบคุณนะครับ อ่ะ ให้ดูพันไม้ โอ้ ข้างนอกถ่ายรูปสวยนะ นี่ครับ จะเป็นต้น เอ่อ สนอะไรวะ
ไม่ได้
นี่
ถ่ายแบบรีบๆกันไม่ได้
เขาต้องยืนตรงนี้อ่ะนะ
อ่า นี่มีสะพานด้วย เนี่ย เดี๋ยวผมจะดูสไตล์ไปทำบ้านบ้าง ครับ โอ้ สวย สวยแบบตะโกน ตรงนี้ก็มีมุมนึง คนมาเรื่อยๆครับ นี่หลิวลู่ลมนี่ รู้รู้รู้ โอ้โห กว้างมากนะครับ อ๋อ เลี้ยวขวามา นี่มีมุมสะพาน โอ้ แต่ข้างนอกถ่ายรูป มุมถ่ายรูปเยอะ ข้างในก็จะเป็นอะไรเนี่ย ที่เก็บจานเหรอ ครับ โอ้ นี่เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ อืม มุมนี้ก็ได้อยู่นะนี่ อ๋อ แม่ผมกำลังดูอยู่เลย นี่พี่ก็ถ่ายรูปกันอยู่ อืม นี่ก็จะเป็นแบบว่า ขนมอังกฤษ อันนี้พี่ก็ถ่ายรูปกันอยู่ ครับ ไปดีกว่า หลบเขาถ่ายรูปนะครับ ทางเดินปูหิน เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ผมหยิบร่มใสมาทำ ทำไมเนี่ย <chuckles> มาเถอะครับ มาเถอะ คอนเทนต์ตึม อันนี้เป็นสะ เอ่อ เป็นเหมือนสะพานก็มี โอ้ ที่นั่งครับ ที่นั่ง จริงๆเอามานั่งตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็ชิลเลยนี่ อ๋อ ขายจาน ขายกระเบื้องแน่เลยอะ โอ้ จะห้านาทีผมยังเดินไม่ไม่ไม่ทั่วเลยเนี่ยดูดิ โอ้ หลิวเอ่อ หลิวทองหรือปะ ไม่แน่ใจ โหดูสิทุกคน หลายมุมมากครับ นี่นี่ สุดแล้วสุดสวนแล้วอันนี้เป็นที่นั่ง ประตู ต้นไม้เต็มไปหมดเลยร่มรื่นครับร่มรื่น นี่เป็น อ่างล้างมือแบบอังกฤษ โอ้ สวยดิ พี่เขาถ่ายรูปกันอยู่ ต้นอะไร เดี๋ยวไว้จะถ่ายเป็นรูปไปให้ดูนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อน โอเค สวยสวยสวย โอเคครับ เอาข้างในมีด้วยเหรอ ห้องน้ำอ๋อ แม่บอกอ่าโอเคครับ เป็นไงเพื่อนๆสวยไหมนะครับทีนี้เรามาดูมุมด้านนอกกันนะครับที่ผมถ่ายรูปมามุมสวนสไตล์อังกฤษนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับมีต้นไม้ใหญ่นะครับดอกไม้ก็จะเป็นแบบดอกนะครับอ่าที่มันมีดอกสวยๆนะครับก็จะเป็นซุ้มประตูแบบนี้ซุ้มหน้าต่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองเอาไปปรับดูนะครับลองหากรอบรูปนะครับติดผนังแบบนี้ก็สวยนะแล้วก็คุมโทนนะครับแต่ว่าถ้าจะให้แบบต้นไม้มันคุมครอบหลังคาเนี่ยมันน่าจะยากนะนี่ครับเป็นเฟรมสไตล์อังกฤษนะครับเขาจะเล่นสีนะครับส่วนตรงนี้ก็ สวยอยู่นะเป็นด้านหลังเป็นไม้นะครับนี่ มีต้นไม้แพงๆอยู่ผมจำไม่ได้ชื่อต้นอะไรนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์แล้วกันนะครับผมถ่ายมาหลายๆมุมนะครับแต่ว่าสวยดีอันนี้ด้านบนนะครับด้านบนนะครับเขาจะคุมโทนแบบ แบบเนี้ยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบสีสไตล์อังกฤษนิดนึงนะครับ ผมว่าสวยนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูเนี่ยมุมหน้าต่างแฟนชอบมากเลยนะครับ นี่มีสะพานนะครับอังกฤษต้องมีสะพานนะทุกคนแล้วก็ต้นไม้นะครับ นี่อ่ะประมาณนี้ครับฝากด้วย ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถนะครับเข้ามากดติดตามกันได้ มีปุ่ม Super Thanks นะครับ ปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ แล้วก็ผมจะแปะพิกัดนะครับ สินค้าที่ผมรีวิวไว้จะอยู่ใน YouTube Short นะครับ ก็จะเป็นพวกกล้องนะครับ หนังสือนะครับ ถ้าอยากได้ตามรอยก็ลองกดลิงก์นะครับ เข้าไปเลยนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วย ก็จะมีนอกเหนือจากนี้ก็จะมีสมัครบัตรเครดิตประกันรถยนต์อุปกรณ์ไอทีออนไลน์ แล้วก็แบรนด์สินค้าชั้นนำที่เขาให้เราแบบสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ จัดไปเลยนะครับ ลิงก์ไหนชอบก็จัดเลยนะครับ ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีทุกคนฮะ